สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ ที่เราจะมาสกัดแก่นความรู้แล้วก็มุมมองที่น่าสนใจจากข้อมูลหลากหลายแหล่งค่ะ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ในสังคมไทย โดยเฉพาะทางภาคอีสาน นั่นคือเรื่องผีปอบค่ะ คงเคยได้ยินผ่านหูผ่านตามาบ้างเนอะทั้งจากข่าวที่แบบชาวบ้านทำพิธีไล่ปอบ หรือจากหนังผีตลกที่ดังมากๆ อย่างบ้านผีปอบอะค่ะ
ใช่ครับ เรื่องผีปอบนี่อยู่กับสังคมไทยมานานมาก แล้วข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็มาจากหลายมุมจริง ๆ ครับ ตั้งแต่งานวิชาการเลยนะ อย่างของวารสารสถาบันพระปกเกล้า หรือวารสารภาษาและวัฒนธรรม ไปจนถึงบทความวิเคราะห์จากเว็บมทเองก็มี เว็บ the101.world EQ Magazine หรือพวกบทความทั่วไปจากสนุก .com Wikipedia ก็มีครับ แล้วก็ยังมีพวกคลิปวิดีโอด้วยนะ อย่างของไทย PBS หรืออมรินทร์ทีวีที่เป็นเหตุการณ์จริง ๆ เลย รวมถึงเสียงสะท้อนจากโลกออนไลน์อย่างกระทู้ในพันทิปด้วยครับ
โหครบเลยนะคะ เรียกว่าเราจะมามองเรื่องผีปอบกันแบบรอบด้านมากๆ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากชวนกันทำความเข้าใจค่ะว่า ปรากฏการณ์ความเชื่อเรื่องปอบเนี่ยมันเป็นมากกว่าเรื่องผีผีสางๆเหนือธรรมชาติ แต่มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับวิถีชีวิต บรรทัดฐาน หรือความขัดแย้ง การเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยเราได้บ้าง เอาละค่ะ เรามาเริ่มขุดคุยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ถ้าจะเริ่มก็คงต้องบอกว่าผีปอบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อดั้งเดิมเลยนะครับ ในกลุ่มวัฒนธรรมไทยลาว โดยเฉพาะในภาคอีสาน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย คือมีหลักฐานที่ค่อนข้างเก่า อย่างในอักขราพิธานสลับของหมอแบรดเล่ที่ทำในสมัยร.3โน่เลยนะ ก็มีการบันทึกคำว่าปอบเอาไว้แล้ว
โอ้โห ร.3เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แสดงว่าความเชื่อนี้มีมาน่าจะเกิน 150 ปีแล้ว หรืออาจจะนานกว่านั้นอีกในระดับเรื่องเล่าพื้นบ้านนะครับ
นานมากจริง ๆ ค่ะ แล้วนิยามของปอบที่เราเข้าใจกันทั่วไปล่ะคะ คืออะไร
ถ้าเอาตามพจนานุกรมเลยนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นผีชนิดหนึ่งที่เชื่อว่าสิงอยู่ในตัวคน แล้วก็จะคอยกินตับไตไส้พุงของคนคนนั้นไปเรื่อยๆ จนหมด พอเครื่องในหมด ปอบก็จะออกจากร่าง แล้วคนนั้นก็จะตาย ลักษณะเด่นๆเลยคือชอบกินของดิบของคาว
ฟังแล้วก็ยังรู้สึกน่ากลัวอยู่นะคะ แล้วจริง ๆ ปอบมีกี่แบบคะ เหมือนเคยได้ยินว่ามีหลายชนิดไม่ใช่แบบในหนังอย่างเดียว
ถูกต้องครับ ถ้าแบ่งตามที่มาตามความเชื่อในท้องถิ่นจริง ๆ นะครับ ก็พอจะแยกได้เป็นกลุ่มใหญ่ ๆ อย่างแรกเลยคือปอบมน พวกนี้เกิดจากคนที่มีวิชาอาคม เล่นของ เล่นไสยศาสตร์ แต่ว่าไปทำผิดข้อห้ามเข้า หรือที่เขาเรียกกันว่าขลำนะครับ หรือบางทีก็ใช้มนต์ไปในทางที่ผิด จนคุมไม่อยู่ อาคมมันให้ย้อนกลับเข้าตัว กลายเป็นปอบไปเอง
อารมณ์แบบมีวิชาแล้วคุมไม่ได้ก็เลยเป็นภัยกับตัวเองเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ อีกประเภทที่เจอบ่อยเหมือนกันคือปอบเชื้อ อันนี้จะต่างออกไปคือ เชื่อว่าเป็นการสืบทอดทางสายเลือด ส่งต่อมาจากบรรพบุรุษ ส่วนใหญ่มักจะสืบทอดผ่านทางผู้หญิง จากรุ่นสู่รุ่นเลยครับ
กลัว
ครับ นอกจากสองแบบหลักๆนี้ ก็ยังมีความเชื่อย่อยๆอีกนะ อย่างปอบแลกหน้า อันนี้เชื่อกันว่าเป็นปอบที่เจ้าเล่ห์หน่อย เวลาจนมุมหรือจะถูกจับได้ ก็จะซัดทอดโยนความผิดไปให้คนอื่น
โห มีแบบนี้ด้วย
ครับ หรือปอบกะกึก อันนี้คือลักษณะที่แบบไม่ยอมพูดไม่ยอมจาอะไรเลย จนกว่าจะมีคนมาทำพิธีไล่ หรือซักถามจริงจัง
แสดงว่าความเชื่อเรื่องปอบนี่ก็มีรายละเอียดซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ผีร้ายๆอย่างเดียว
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีมิติเรื่องปอบระดับหมู่บ้านด้วย คือเชื่อกันว่าถ้ามีปอบอยู่ในชุมชนเนี่ย จะนำภัยพิบัติ ความเจ็บป่วย เรื่องร้ายๆมาสู่หมู่บ้าน ซึ่งความเชื่อตรงนี้แหละครับ ที่นำไปสู่พิธีกรรมขับไล่ปอบที่เราอาจจะเคยเห็นในข่าว
อ๋อ พวกพิธีเสี่ยงข้องหรือตักผีอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พิธีเสียงข้อง หรือบางทีเรียกตักผี ช้อนผี ก็ใช้ข้องเป็นสัญลักษณ์ในการดักจับวิญญาณปอบ แล้วก็นำไปทำลาย เช่นเอาไปเผา เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากชุมชนไป
พอจะเห็นภาพรวมประเภทปอบแล้วค่ะ แล้วมีตำนานเล่าถึงที่มาไหมคะว่าจริง ๆ ปอบมาจากไหน
ก็มีเรื่องเล่าเชิงตำนานอยู่บ้างครับ อย่างความเชื่อหนึ่งบอกว่า ปอบเป็นผีในสายของพวกยักษ์ อยู่ใต้การปกครองของท้าวเวสสุวรรณ การที่ปอบมาสิงคนได้เนี่ย เชื่อว่าเป็นเพราะคนคนนั้นมีวิบากกรรมเก่า ที่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับการนับถือผี หรือเคยฆ่าสัตว์เซ่นไหว้ผีมาก่อน มันเลยเปิดช่องให้ปอบเข้ามาหาสายร่างหากินได้
อ๋อ ก็มีเรื่องกรรมเก่าเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับผม
เข้าใจที่มากับประเภทคร่าวๆแล้วค่ะ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจต่อมาคือ แล้วคนแบบไหนล่ะคะที่มักจะถูกชาวบ้านชี้หรือสงสัยว่าเป็นปอบ เขามีลักษณะหรืออาการอะไรที่ทำให้ถูกมองแบบนั้นคะ
ครับ จากการรวบรวมข้อมูลมานะครับ ทั้งจากงานวิชาการเรื่องเล่าต่างๆ เนี่ย ลักษณะที่มักจะทำให้คนถูกสงสัยว่าเป็นปอบก็มีอยู่หลายอย่างเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือ การมีพฤติกรรมหรือสถานะที่ผิดแผกแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ในชุมชน
แตกต่างยังไงคะ
เช่น อยู่ดีๆ ก็รวยขึ้นมาเร็วมาก แบบไม่รู้ที่มาที่ไป หรือในทางตรงกันข้ามเลยคือ มีลักษณะแปลกแยกไม่ชอบสุงสิงกับใคร เก็บตัวไม่ค่อยร่วมกิจกรรมสังคม หรือพิธีกรรมของหมู่บ้าน ซึ่งถ้ามองในมุมปัจจุบันก็อาจจะคล้ายๆ คนที่เป็น introvert นั่นแหละครับ
อ๋อ คือพอไม่เหมือนคนอื่น ไม่เข้าพวก ก็เลยตกเป็นเป้าสายตาได้ง่าย
ถูกต้องครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องอาการเจ็บป่วยที่แบบหาสาเหตุไม่ได้ ป่วยออดออดแอดแอดรักษาไม่หาย หรือบางทีก็เชื่อมโยงกับอาการไหลตาย คือเสียชีวิตตอนนอนหลับโดยไม่รู้สาเหตุ ซึ่งความเชื่อพื้นบ้านก็จะบอกว่า อ๋อ โดนปอบกินเครื่องในไปหมดแล้ว อีกกรณีหนึ่งก็คือคนนอกที่เพิ่งย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน ถ้าหลังจากนั้นเกิดเรื่องร้ายๆ หรือมีโรคระบาดขึ้นมาเนี่ย คนนอกคนนั้นก็อาจจะถูกเพ่งเล็งว่าเป็นปอบ เพราะถูกมองว่าเป็นตัวนำเชื้อโรคหรือสิ่งไม่ดีเข้ามาในชุมชน ที่คนในเขาไม่มีภูมิคุ้มกันนะครับ
ค่ะ แล้วพวกพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปที่เราเห็นในหนังบ่อยๆล่ะคะ เช่นดุร้ายขึ้น หรือกินของแปลกๆ อันนี้มีในความเชื่อจริงไหมคะ
มีครับ อันนั้นก็เป็นอีกกลุ่มอาการสำคัญที่เชื่อกันเลย คืออยู่ๆนิสัยเปลี่ยนไป กลายเป็นคนดุร้าย ก้าวร้าว พูดจาไม่รู้เรื่อง หรือจำคนสนิทไม่ได้ กินเก่งผิดปกติ กินจุมาก โดยเฉพาะพวกของดิบๆคาวๆหรือของสุกๆดิบๆ แบบไม่เลือกเลย บางความเชื่อก็เสริมว่าคนที่เป็นปอบอาจจะฝันเห็นหมาหรือลิงบ่อยๆ ด้วยครับ
ฟังอาการเหล่านี้แล้ว มันชวนให้นึกถึงอาการป่วยทางร่างกายหรือทางจิตใจบางอย่างเหมือนกันนะคะ
ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่น่าสนใจมาก เพราะในมุมมองการแพทย์และจิตวิทยาสมัยใหม่เนี่ย มีภาวะหรือโรคหลายอย่างเลย ที่มีอาการใกล้เคียงกับสิ่งที่คนสมัยก่อน เชื่อว่าเป็นอาการของปอบมากๆครับ
หรอคะ อย่างเช่นโรคอะไรบ้างคะ
ที่ตรงมาก ๆ เลยนะครับ คือโรคสมองอักเสบจากภูมิคุ้มกันชนิด Anti-NMDA Receptor Encephalitis ซึ่งพบได้บ่อยในผู้หญิงอายุน้อย ๆ อาการเริ่มแรกอาจจะเหมือนไข้หวัดใหญ่ มีไข้ต่ำๆ ปวดเมื่อยนอนไม่หลับ แต่หลังจากนั้นจะเริ่มมีอาการทางจิตและระบบประสาท เช่น หูแว่ว เห็นภาพหลอน พฤติกรรมเปลี่ยนไป อาจจะก้าวร้าวหรือซึมลง มีการเคลื่อนไหวผิดปกติ เช่น เคี้ยวปาก แลบลิ้น มือเท้าขยับไปมา ถ้าอาการรุนแรงขึ้นก็อาจจะชักเกร็ง ไม่รู้สึกตัวหรือเสียชีวิตได้เลย จะเห็นว่าอาการหลายอย่างมันซ้อนทับกับภาพจำของปอบเลยนะครับ
โห ใช่เลยค่ะ คล้ายกันมากจริง ๆ ด้วย
หรืออาจเป็นภาวะที่เรียกว่า Trance and Possession Disorders ตามเกณฑ์วินิจฉัยโรคทางจิตเวช คือภาวะที่คนคนนั้นสูญเสียความรู้สึกเป็นตัวเองไปชั่วขณะ การรับรู้สิ่งรอบข้างเปลี่ยนแปลง อาจมีพฤติกรรมเหมือนถูกบางสิ่งเข้าสิง ซึ่งมักจะเกี่ยวกับความเครียด ความกังวล หรือปัญหาสุขภาพจิตอื่น ๆ นอกจากนี้ก็มีโรค hysteria หรือปัจจุบันอาจเรียกว่า conversion disorder ซึ่งเป็นโรคที่ความขัดแย้งในใจมันแสดงออกมาทางอาการทางกาย เช่น กล้ามเนื้อกระตุก อ่อนแรง ชา เป็นอัมพาตชั่วคราว หรือบุคลิกเปลี่ยน จำอะไรไม่ได้ คล้ายๆ อาการผีเข้า ยังมีคนวิเคราะห์ว่าตัวละครแย้มในเรื่องธี่หยดก็มีอาการเข้าข่ายลักษณะนี้เหมือนกันครับ
อืม แสดงว่าในอดีตที่ความรู้ทางการแพทย์ยังอาจจะเข้าไม่ถึง การเจ็บป่วยเหล่านี้ก็เลยถูกอธิบายผ่านความเชื่อเรื่องผีไป
ใช่ครับ มันคือการพยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่ผิดปกติ โดยชุดความรู้กรอบความเชื่อที่สังคมนั้นๆ มีอยู่ณตอนนั้น ซึ่งในสังคมไทยดั้งเดิม เรื่องผี เรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติ ก็เป็นกรอบอธิบายหลักอย่างหนึ่งเลยครับ
ค่ะ ที่อธิบายเรื่องทางการแพทย์มานี่ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่มันก็ยังอธิบายไม่หมดว่าทำไมความเชื่อนี้ถึงไปผูกกับเรื่องอำนาจ หรือการกีดกันในชุมชนได้ ตรงนี้มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ เห็นมีพูดถึงเรื่องการทำให้เป็นปอบด้วย
ครับ ประเด็นนี้ถือเป็นแกนหลักสำคัญอีกอย่างเลยนะ ถ้าเรามองข้ามมิติเรื่องเหนือธรรมชาติไปสักครู่หนึ่งก่อน จะเห็นว่าความเชื่อเรื่องผีปอบเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนกลไกควบคุมทางสังคม social control ที่มีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ ในสังคมแบบดั้งเดิม
ควบคุมยังไงเหรอคะ
มันช่วยรักษาบรรทัดฐานของชุมชนครับ คือใครก็ตามที่ทำตัวแตกต่าง หรือมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนไปจากที่คนส่วนใหญ่เป็น เช่น รวยเร็วผิดปกติ ไม่ร่วมกิจกรรมส่วนรวม หรือมีพฤติกรรมแปลกแยก ก็อาจจะถูกสังคมเพ่งเล็ง และก็ตีตราว่าเป็นปอบ เพื่อสร้างแรงกดดันให้คนคนนั้น ปรับพฤติกรรมกลับมาให้เหมือนคนอื่นๆ ในชุมชน นอกจากนี้ก็อาจจะใช้ในการจัดการความขัดแย้งเรื่องทรัพยากร อย่างที่บอกว่าคนรวยผิดปกติ อาจถูกมองว่าไปขโมยของคนอื่น หรือใช้มนต์ดำดูดซับ การกล่าวหาว่าเป็นปอบ ก็เหมือนการลงโทษทางสังคมไปไกลๆ หรือแม้แต่ใช้เป็นกลไกป้องกันโรคภัย โดยเฉพาะกับคนนอกที่เข้ามาในชุมชน ถ้าเกิดมีโรคระบาดขึ้นมา คนนอกอาจถูกสงสัยว่าเป็นพาหะนำโรค หรือเป็นปอบ เพื่อกีดกันออกจากชุมชนไปซะ
ฟังดูเหมือนเป็นเครื่องมือที่สังคมใช้จัดการความไม่ปกติ หรือความขัดแย้งนะคะ แล้วกระบวนการที่เรียกว่าการทำให้เป็นผีปอบ ที่งานวิชาการบางชิ้นใช้คำว่า alteration เนี่ยค่ะ มันคืออะไรคะ
ประเด็นที่น่าขบคิดคือ กระบวนการนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็คือการตีตราทางสังคม social stigma หรือ labeling นั่นเองครับ เป็นการสร้างตัวตนของผีปอบขึ้นมา ผ่านการชี้ตัวกล่าวหา แล้วก็แปะป้ายให้กับคนใดคนหนึ่ง โดยอาศัยความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาตินี่แหละ เป็นเครื่องมือในการอธิบายพฤติกรรมที่สังคมมองว่าเบี่ยงเบน หรือที่สำคัญกว่านั้นคือ ใช้เพื่อสร้างความชอบธรรมในการกีดกันคนอื่น the other หรือคนที่ไม่ใช่พวกเราออกไปจากกลุ่ม
อารมณ์เหมือนหาแพะรับบาป หรือกำจัดคนที่ไม่ต้องการออกจากสังคม
มีลักษณะแบบนั้นอยู่มากเลยครับ บ่อยครั้งที่จุดเริ่มต้นอาจจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างคนสองคน หรือความไม่พอใจส่วนตัว แล้วฝ่ายหนึ่งก็ใช้ความเชื่อเรื่องปอบเนี่ยเป็นอาวุธโจมตีอีกฝ่าย จากนั้นก็พยายามขยายผลสร้างกระแสให้คนในชุมชนส่วนใหญ่คล้อยตาม เห็นด้วย จนกลายเป็นมติสังคม ที่ใช้ในการขับไล่ทำร้าย หรือกีดกันคนที่ถูกตีตรานั้นออกไป ซึ่งถ้ามองลึกลงไปอีกนะครับ มันมักจะเกี่ยวพันกับการเมืองเรื่องอำนาจในชุมชนด้วย คือคนหรือกลุ่มที่มีอำนาจมากกว่า อาจจะใช้ความเชื่อนี้เป็นเครื่องมือในการกำจัด ควบคุม หรือลดทอนอำนาจของคนที่อ่อนแอกว่า หรือคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างไป
ผลกระทบต่อคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบคงไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ
โอ้โห รุนแรงมากครับ ทั้งทางจิตใจ สังคม แล้วก็ร่างกายเลย คนที่ถูกตีตราว่าเป็นปอบ จะถูกกีดกัน ถูกตัดขาดจากสังคม ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย อาจจะถูกทำลายทรัพย์สิน ทำร้ายร่างกาย หรือที่รุนแรงที่สุดคือถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านไปเลย ยังมีกรณีศึกษาจริงที่จังหวัดอำนาจเจริญ ที่ปรากฏในข่าวในงานวิจัย ก็มีการเผาบ้านทำร้ายร่างกายคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการรักษาหรือขับไล่ปอบในอดีต หรือบางครั้งที่ยังหลงเหลือในปัจจุบันเนี่ย มันมักจะมาพร้อมกับความรุนแรง ซึ่งถ้ามองในมุมสิทธิมนุษยชนปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างร้ายแรงเลยครับ
ค่ะ เข้าใจประเด็นเรื่องการตีตราเลยค่ะ แต่มันมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนไหมคะ ระหว่างความเชื่อของชุมชนจริง ๆ กับการกลั่นแกล้งส่วนตัว โดยใช้เรื่องปอบมาเป็นข้ออ้าง
เส้นแบ่งตรงนี้บางและคลุมเครือมากครับ ในทางปฏิบัติมันแยกยากจริง ๆ เพราะความเชื่อของชุมชนมันก็เป็นสิ่งที่ดำรงอยู่จริง ผู้คนก็ยึดถือ แต่ในขณะเดียวกันช่องว่างของความเชื่อนี้ก็สามารถถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว หรือเพื่อระบายความขัดแย้งส่วนตัวได้เหมือนกัน มันเลยซับซ้อนมากครับ
ค่ะ อีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือเรื่องเพศ ทำไมข้อมูลถึงบอกว่า คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบเกือบทั้งหมดเป็นผู้หญิงคะ ตัวเลข 94-95%นี่สูงมากเลยนะคะ
แก่นสำคัญตรงนี้คือ ความเชื่อเรื่องปอบอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องผีสางนะครับ แต่มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนการเปลี่ยนแปลงอำนาจทางเพศในสังคมเกษตรกรรมไทยด้วย ถ้าจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ ต้องมองย้อนไปในบริบทประวัติศาสตร์ สังคมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะสังคมเกษตรกรรมดั้งเดิม ซึ่งผู้หญิงเคยมีบทบาทสำคัญมากๆ บางสังคมเป็นแบบสืบสายเลือดทางแม่ หรือผู้ชายแต่งเข้าบ้านผู้หญิง ทำให้ผู้หญิงเป็นศูนย์กลาง เป็นผู้ควบคุมทรัพยากรหลักในครัวเรือน
อ๋อ หมายความว่าในอดีตผู้หญิงเคยมีอำนาจในบ้าน หรือในชุมชนมากกว่าปัจจุบันเหรอคะ
ใช่ครับ มีหลักฐานทางมานุษยวิทยา ประวัติศาสตร์สนับสนุนแนวคิดนี้อยู่ แล้วจะดูที่ลักษณะของผีปอบเอง ก็มักจะถูกมองว่าเป็นผีบ้าน คือเป็นผีที่อยู่กับบ้านเรือน ไม่ใช่ผีเร่ร่อน ซึ่งก็สะท้อนบทบาทผู้หญิงที่ผูกพันกับครัวเรือน นอกจากนี้อำนาจทางความเชื่อหลาย ๆ อย่างในอดีต อย่างผีฟ้าหรือแม่มดในวัฒนธรรมอื่น ก็มักจะเชื่อมโยงกับผู้หญิงนะครับ
แล้วทำไมปัจจุบันถึงกลายเป็นว่าผู้หญิงถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบเสียเองล่ะคะ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจครับ นักวิชาการบางท่านเสนอว่า พออิทธิพลของศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เข้ามามีบทบาทในสังคมมากขึ้น ระบบคิดแบบชายเป็นใหญ่ patriarchy ก็แข็งแรงขึ้นทำให้บทบาทของผู้มีอำนาจทางจิตวิญญาณ หรือผู้ที่สามารถปราบปรามสิ่งชั่วร้ายอย่างปอบเนี่ย ค่อยๆ ถูกถ่ายโอนไปให้ผู้ชายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพระ หมอผี หรือจอมขมังเวทต่างๆ ขณะที่อำนาจเดิมของผู้หญิงในเชิงจิตวิญญาณอาจจะถูกลดทอนความสำคัญลง หรือถูกมองในแง่ลบ กลายเป็นที่มาของสิ่งชั่วร้ายไปซะเอง การที่ปอบส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ก็เลยอาจจะสะท้อนการต่อสู้ การเปลี่ยนแปลงเชิงอำนาจทางเพศ ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยตลอดช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาครับ
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ ทำให้เห็นว่าเรื่องผีปอบมันโยงใยกับโครงสร้างสังคม ประวัติศาสตร์ได้ขนาดนี้เลย ทีนี้ขยับมาสู่ยุคที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นหน่อย กับภาพของปอบในวัฒนธรรมสมัยนิยม โดยเฉพาะหนังชุดบ้านผีปอบที่ดังมากๆเลยค่ะ
กับ หนังชุดบ้านผีปอบนี่ถือเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมเลยนะ สร้างติดต่อกันตั้ง 13-14 ภาคเนี่ยในช่วงทศวรรษ 2530 ซึ่งเป็นยุคที่เศรษฐกิจไทยกำลังบูมมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเหลื่อมล้ำสูงระหว่างเมืองกับชนบท
จำได้ว่าเป็นหนังผีที่ไม่ได้น่ากลัวอย่างเดียวนะคะ แต่ตลกนำเลย ผสมสยองขวัญนิดหน่อย
ถูกต้องครับ เป็นหนังผีลูกผสมแนวตลกสยองขวัญ comedy horror ที่ประสบความสำเร็จสูงมาก โดยเฉพาะในตลาดต่างจังหวัด ข้อมูลบอกว่ารายได้จากการฉายต่างจังหวัด โดยเฉพาะภาคเหนือกับอีสานนี่สูงกว่าในกรุงเทพเยอะเลย อาจจะเพราะเนื้อหามุกตลกมันเข้าถึงผู้ชมต่างจังหวัดได้ดีกว่า แล้วก็ยังโยงกับความนิยมของหนังกลางแปลงยุคนั้นด้วยครับ
แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งค่ะ ผีปอบเนี่ยเป็นความเชื่อทางอีสานใช่ไหมคะ แต่ฉากหลังของหนังบ้านผีปอบหลายภาคเลย ดูเหมือนจะใช้ location หรือมีสัญลักษณ์บางอย่างที่ดูเป็นภาคเหนือ เช่น มีดอยผีฟ้า นางเอกชื่อเอื้องสาย อันนี้มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่ไหมคะ
จุดนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจครับ มีการตีความไปหลายทางเหมือนกัน บางก็ว่าเป็นการผสมผสานองค์ประกอบทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างความแปลกใหม่ หรือเพื่อความสวยงามของฉาก บางก็วิเคราะห์ลึกไปกว่านั้นว่า อาจจะเชื่อมโยงกับภาพลักษณ์ของผู้หญิงชาวเหนือ ในสื่อกระแสหลักช่วงนั้น อย่างเพลงแม่สายของคาราบาว ที่ออกมาไล่เลี่ยกัน ก็มีการพูดถึงหญิงสาวชาวเหนือในมิติที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ การค้าบริการ การนำฉากเหนือมาใส่ในหนังปอบอีสานก็อาจจะสะท้อนมุมมองหรืออคติบางอย่างของคนทำหนัง หรือสังคมยุคนั้นที่มีต่อภูมิภาคและผู้หญิงในภูมิภาคนั้นๆ ก็เป็นได้ครับ
อืม ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วตัวละครในเรื่องส่วนใหญ่ก็พูดภาษากลางกันหมดเลย มีแค่คุณธงชัยประสงค์สันติที่เป็นคนอีสาน แต่ก็ไม่ได้พูดภาษาถิ่นในเรื่อง
ใช่ครับ หนังอาจจะไม่ได้เน้นความสมจริงทางวัฒนธรรมมากนัก แต่เน้นสร้างความบันเทิงเป็นหลัก จุดขายสำคัญของหนังชุดนี้เลยคือมุกตลกวิ่งหนีผีแบบเหนือจริง วิ่งหนีกันทั้งหมู่บ้าน เอาโอ่งมาครอบตัว มุดลงตุ่มน้ำ ให้ความรู้สึกเหมือนดูการ์ตูนฝรั่งทอมแอนด์เจอรี่เลย แล้วก็มีพวกสิ่งประดิษฐ์แปลกๆ ที่ตัวละครสร้างมาหนีผีในภาคหลังๆ บวกกับ character ที่เด่นมากอย่างปอบหยิบ ที่แสดงโดยคุณณัฐนีสิทธิสมาน ซึ่งกลายเป็นภาพจำของผีปอบยุคใหม่ไปเลยครับ
นอกจากความบันเทิงแล้ว หนังชุดนี้สะท้อนภาพสังคมชนบทยุค 90 ไว้อย่างไรบ้างคะ
ก็จะเห็นภาพวิถีชีวิตชนบทแบบเดิมๆนะครับ บ้านไม้ใต้ถุนสูง การทำนา หาปลา อาบน้ำในคลอง แต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มเห็นการเข้ามาของคนเมืองหรือสิ่งใหม่ๆ จากข้างนอก เช่นตัวละครหมออาสาจากกรุงเทพ หรือภาค 8 ที่มีตัวละครฝรั่งเข้ามาในหมู่บ้าน ซึ่งก็สะท้อนการเปลี่ยนแปลง การปะทะกันทางวัฒนธรรมที่กำลังเกิดในชนบทยุคนั้นครับ
แล้วประเด็นเรื่องการนำเสนอภาพของผู้หญิงในเรื่องล่ะคะ
ประเด็นนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนครับ แม้ตัวละครหลักอย่างนางเอก ที่คุณตรีรักษ์รักการดีเล่น ซึ่งบางภาคก็เป็นปอบเอง จะไม่ได้เน้นโชว์เนื้อหนังมาก แต่ในหลาย ๆ ภาคก็มักจะมีตัวละครหญิงรองๆ ที่ปรากฏตัวในฉากที่ค่อนข้างวาบหวิว เช่น ฉากอาบน้ำริมคลอง หรือใส่ชุดว่ายน้ำซึ่งก็สอดคล้องกับบรรยากาศสังคมไทยยุคนั้น ที่สื่อบันเทิงต่างๆ ทั้งหนัง นิตยสาร เวทีนางงาม เริ่มนำเสนอเรือนร่างผู้หญิงในฐานะสินค้าหรือจุดขายมากขึ้น
ค่ะ มีการตีความเชิงสัญลักษณ์ด้วยใช่ไหมคะ ว่าปอบที่หิวโหยในหนัง อาจจะสะท้อนความแร้นแค้น การขาดแคลน หรือการแย่งชิงทรัพยากรในชนบท
ครับ นั่นก็เป็นมุมมองหนึ่งในการตีความ หรือบางคนก็มองว่าเป็นการแสดงออกถึงการต่อต้านโต้กลับของคนชนบทต่ออำนาจจากคนเมืองที่เข้ามา แต่แม้ว่าการตีความจะเป็นยังไง ความนิยมของหนังชุดบ้านผีปอบก็ค่อยๆ ลดลงไปตามเวลา พร้อมๆ กับวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 และการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมหนังไทย การซบเซาของหนังกลางแปลงด้วยครับ
นอกจากหนังบ้านผีปอบแล้ว ปอบก็ยังปรากฏตัวในสื่ออื่น ๆ อยู่เรื่อย ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยังมีให้เห็นทั้งในละครทีวีการ์ตูนเล่มละบาทสมัยก่อน หรือแม้แต่ในคลิปข่าวเนื้อหาออนไลน์ปัจจุบัน แสดงว่าเรื่องราวของปอบยังเป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจ ถูกหยิบมาเล่าซ้ำในรูปแบบต่างๆ อยู่เสมอครับ
งั้นเรามาดูกันต่อเลยค่ะว่า ในยุคปัจจุบันที่วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การสื่อสารมันพัฒนาไปไกลมากแล้ว สถานะของความเชื่อเรื่องผีปอบในสังคมไทย เป็นยังไงบ้างคะ ยังทรงอิทธิพลเหมือนเดิม หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนแล้ว
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ของสังคมปัจจุบัน จะเห็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือ ความขัดแย้งทางความเชื่อระหว่างรุ่น Generation Gap ที่ชัดเจนขึ้น คนรุ่นเก่าโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทจำนวนไม่น้อยยังคงเชื่อ และให้ความสำคัญกับเรื่องผีปอบอยู่มาก แต่ในขณะที่คนรุ่นใหม่ ที่โตมากับระบบการศึกษาแผนใหม่ การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่หลากหลาย อิทธิพลสื่อสมัยใหม่ ก็มักจะตั้งคำถามถึงการมีอยู่จริงของปอบ มองเป็นเรื่องงมงาย หรือพยายามหาคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์มากขึ้น
แบบนี้อำนาจของความเชื่อดั้งเดิมในการควบคุมสังคมก็น่าจะลดลงไปพอสมควร
มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นครับ ความเชื่อเรื่องปอบอาจจะไม่ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือควบคุมทางสังคมได้เข้มข้น เปิดเผยเหมือนในอดีตอีกแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความเชื่อนี้จะหายไปจากสังคมไทยเลยนะครับ มันยังคงปรับตัวดำรงอยู่ แล้วก็ปรากฏให้เห็นในรูปแบบต่างๆ อยู่เสมอ
เหมือนที่ยังคงมีข่าวชาวบ้านรวมตัวกันทำพิธีไล่ปอบ หรือมีเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เชื่อมโยงกับเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรายังเห็นข่าวทำนองนี้ในสื่ออยู่เป็นระยะระยะ อย่างเหตุการณ์ที่สกลนคร บุรีรัมย์ หรืออำนาจเจริญ ที่มีการกล่าวหา ขับไล่ หรือแม้กระทั่งใช้ความรุนแรงกับคนที่ถูกสงสัยว่าเป็นปอบ ซึ่งบางครั้งเรื่องก็บานปลายไปถึงขั้นฟ้องร้องดำเนินคดี ข้อหาหมิ่นประมาท หรือทำร้ายร่างกายกันเลยก็มี ในกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาเขาไม่ยอมลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิตัวเอง
แล้วในโลกออนไลน์ล่ะคะ พื้นที่นี้มีบทบาทต่อความเชื่อเรื่องปอบยังไงบ้าง
โลกออนไลน์กลายเป็นพื้นที่สำคัญมากครับสำหรับการแสดงออก การปะทะสังสรรค์ทางความคิดเกี่ยวกับเรื่องปอบ เราจะเห็นการถกเถียง โต้แย้ง แสดงความคิดเห็นที่หลากหลายมาก มีทั้งกลุ่มคนที่ยังเชื่อมั่นเรื่องปอบเหนียวแน่น กลุ่มคนที่ไม่เชื่อเลย มองว่าไร้สาระ แล้วก็กลุ่มที่พยายามวิเคราะห์ในเชิงสังคมวิทยา หรือตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจ เช่นกระทู้ในพันทิปที่ถามว่าทำไมผีปอบถึงชอบอยู่แต่ภาคอีสาน หรือความเห็นตามเว็บข่าวต่างๆ ที่มักจะตั้งคำถามว่าทำไมปอบชอบสิงแต่คนจน คนแก่หรือผู้หญิง ซึ่งมันสะท้อนการตั้งคำถามต่อโครงสร้างอำนาจ ความไม่เท่าเทียมที่แฝงอยู่ในความเชื่อนี้ครับ
ทำให้เห็นมุมมองที่ซับซ้อนหลากหลายมากขึ้นนะคะ แล้วในปัจจุบันมุมมองด้านสิทธิมนุษยชนเข้ามามีบทบาทกับเรื่องนี้มากขึ้นไหมคะ
มีบทบาทมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ปัจจุบันการกล่าวหา การล่าแม่มด การใช้ความรุนแรงหรือการขับไล่คนออกจากชุมชน โดยอ้างเรื่องความเชื่อว่าเป็นปอบเนี่ย ถูกสังคมส่วนใหญ่และโดยเฉพาะในทางกฎหมาย มองว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ไม่สามารถนำความเชื่อส่วนบุคคล หรือความเชื่อชุมชน มาเป็นเหตุผลในการละเมิดสิทธิ หรือทำร้ายคนอื่นได้อีกต่อไป ถึงแม้ในทางปฏิบัติอาจจะยังมีการละเมิดเกิดขึ้นอยู่บ้างก็ตามครับ
แล้วเราจะสรุปภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดนี้ได้อย่างไรบ้างคะ ดูเหมือนว่าเรื่องผีปอบที่เราคุ้นๆกันเนี่ย มันมีมิติที่ลึกและซับซ้อนกว่าแค่เรื่องผีผีสางๆเยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ผีปอบเป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนมากจริง ๆ มันเป็นทั้งความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรม เป็นกลไกควบคุมทางสังคมในยุคหนึ่ง เป็นเครื่องมือที่ถูกนำมาใช้ในการตีตรากีดกันทางสังคม และก็ยังเป็นภาพสะท้อนทางวัฒนธรรมที่ปรากฏในสื่อบันเทิงต่างๆ ซึ่งก็มีการปรับเปลี่ยนตีความใหม่ไปตามบริบทของยุคสมัยอยู่ตลอดเวลาครับ
เราสามารถมองและวิเคราะห์เรื่องผีปอบได้จากหลายแว่นตาเลยนะคะ ทั้งมนุษยวิทยา สังคมวิทยา จิตวิทยา การแพทย์ หรือแม้แต่มุมมองจากสื่อศึกษา ซึ่งแต่ละมุมมองก็จะให้ภาพและความเข้าใจที่ต่างกันออกไป
สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือ แม้ว่าเรื่องผีปอบจะดูเป็นความเชื่อเก่าแก่ อาจจะดูห่างไกลจากชีวิตคนเมืองปัจจุบันไปบ้าง แต่กลไกพื้นฐานที่ทำงานอยู่เบื้องหลังความเชื่อนี้ นั่นคือกระบวนการตีตรา stigmatization และการสร้างความเป็นอื่น othering หรือการผลักไสให้คนบางกลุ่มกลายเป็นคนอื่น ที่แตกต่างและเป็นภัยเนี่ย มันยังคงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น และทำงานอยู่ในสังคมปัจจุบันอย่างเข้มข้นเลยนะครับ เพียงแต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบ หรือเปลี่ยนเป้าหมายไปเท่านั้นเอง การกล่าวหา การแบ่งแยก การกีดกันคนที่มีความคิด ความเชื่อหรือวิถีชีวิตที่ต่างไปจากบรรทัดฐานของกลุ่มใหญ่ ยังเป็นสิ่งที่เราพบเห็นได้เสมอในสังคมรอบตัวเราครับ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ เรื่องนี้ก็ชวนให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเหมือนกันนะคะ คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อก็คือ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสาร ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ความเข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชน มันแพร่หลายเข้าถึงง่ายกว่าในอดีตมากแล้วทำไมความเชื่อในลักษณะนี้ถึงยังคงดำรงอยู่ได้ และยังคงมีอิทธิพลในบางพื้นที่ของสังคมไทยคะ
หรืออีกคำถามที่ต่อเนื่องกันก็คือ กลไกการกีดกันและสร้างความเป็นอื่น แบบที่เราเห็นผ่านเรื่องผีปอบในอดีตนั้น มันได้แปลงร่างหรือแปรเปลี่ยนไปสู่รูปแบบใดบ้างในสังคมยุคดิจิทัล โลกออนไลน์ที่เราใช้ชีวิตอยู่กันทุกวันนี้ นี่เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปนะครับ แต่ชวนให้เราสำรวจแล้วก็ตั้งคำถามกับโลกรอบตัวเราต่อไปครับ